สวัสดีครับทุกคนกลับมา Pokemon Xenoverse นะครับ ซึ่ง part นี้เนี่ย เราจะพาไปจับตัวอะไรกัน เห็นหน้าปกแล้วเนาะ <laughs> ไปกันครับ น่าจะอยู่ที่เมืองเวสตาใช่ไหม ตัวแรก ตัวแรกจะเป็นน้องมาชาโด ซึ่งเราต้องไปคุยกับหน่วยล่าทาพีก่อนนะ หน่วยล่าทาพีอยู่ไหน สวัสดีค่ะ จุดๆ โอ้ เดบบี้ ฉันน่ะอยากทดลองสิ่งประดิษฐ์ฉันน่ะ นายสนใจไหม แน่นอนจ้า เยี่ยมเลย ฉันน่ะกำลังหมกมุ่นกับโค้ดนะ ฉันน่ะใช้ไฟฟ้าของปิกาจูอ่ะ แล้วก็ปุ้ง ฉันสร้างท่าใหม่ขึ้นมา ฉันใช้คำสารภาพของซาเลมน่ะ Right of the Currency Salem เป็นชื่อนะ คือใครคือซาเลมเหรอ ฉันก็เลยเรียกมันว่า Thunderstruck อุ๊ย ชื่อเท่ดีนะ ท่านี้มันท่าที่รุนแรงมาก แข็งแกร่งแบบขนาดปิกาจูของฉันรับมันไม่ไหวเลย ท่าอะไรอะ แต่ว่าไรชูอะน่าจะรับมันไหวนะ อ๋อ คือท่าอะไรอะ อ๋อ ก็คือต้องหาไรชูมาใช่ไหม พี่หนูไม่มีไรชูค่ะ เฮ้ย สวัสดีค่ะ มินตา เฮ้ย เดปปี้ ดีใจที่ได้เจอนะ มาทำอะไรที่นี่จ๊ะ เธอรู้ไหม ฉันคิดถึงวันที่เราได้ออกไปทำภารกิจด้วยกันน่ะ แต่นอกจากนั้นนะ ตอนนี้ทีมของเราอะกำลังทำงานดูแลที่ซารูนอยู่นะจ๊ะ ดูเหมือนว่าจะเกิดปรากฏการณ์แปลกๆเกิดขึ้นนะ เหมือนว่าจะมีเสียงเก่าๆ เทปเก่าๆนะออกมา อะไรอะ ในเครื่องมือของเขาบางอย่างนะ ไคเลอร์น่ะ ก็สามารถเล่นเพลงที่บันทึกออกมาได้ แล้วดูเหมือนว่าจะเป็นเสียงของ อ๋อ ดูเหมือนว่าจะเป็นเพลงของเจ้าเชมโปนะ คนแก่ที่ชอบเล่นเพลงที่ซาลูนอะ เล่นเปียโนที่ซาลูน อ๋อ ยังไงก็ตามนะ เอานี้เป็นของฝากนะจ๊ะ อุ้ย recorder ขอบคุณนะ มินตา มันอาจจะเรียกโปเกมอนที่เจ้าของร้านอะซ่อนไว้ก็ได้นะ คือเจ้าของร้านมันไม่ได้ซ่อนผีตัวนั้นไว้เว้ยที่มาสิงอะ แต่ว่ามันไปซ่อนโปเกมอนบางตัวที่เราแบบคิดไม่ถึงอะ ที่มันช่วยร้านไว้หลายรอบอะ งั้นก็ไปกันเลยครับ ไปที่ซารูน มาถึงซารูนแล้ว ซึ่งเราก็ต้องไปเล่นที่บันทึกเสียงใช่ไหม สักทางหนึ่งของซารูน ก็คือทางด้านหลังนี่ อันนี้ได้เป็นขวดของน้ำตาสีดำที่แชมโปเขียนไว้ในไดอารี่แน่เลย เปิดเลยไหม อุ๊ย ทุกคน เราลงมาถึงห้องใต้ดินแล้ว ไปกันครับ ตื่นเต้นอ่ะ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ เงาดำๆ คุณอยากจะเล่นเสียงบันทึกที่วินตาให้คุณไหม เล่น เฮ้ย นี่มัน มาชาโด มาช โอ้โห ทุกคนเราเจอมาชาโด เดี๋ยวปัญหาคือฉันไม่ได้ตัวอะไรมาจับเลยนี่หว่า แย่ละ แย่ละ ควิกบอลลูกเดียวไหวไหมลูก <chuckles> ควิกบอลลูกเดียว <laughs> อุ๊ย เกือบได้ โอ้ โอ้ ฉันแพ้เธอ ตายแล้ว ฉันไม่ได้เอาตัวมาเลยนี่หว่า เฮ้ย Dark Void ได้ไหม เอา Dark Void ให้เดลิบี้รับจบก่อนก็ได้ อ่ะ อุ๊ย อุ๊ย มัน Sucker Punch ใส่เราว่ะ ดาร์กไลน์มา Dark Void หน่อย Dark Void อุ้ย หลอน เรียบร้อย Bad Dream ว่ะ อ่ะ Ultra Ball อุ๊ย Bad Dream ลดไป ต้อง จับ จับติดแล้วทุกคน มาชาโด เลิศไปปะ นี่แหละของจริง ต้องขอบคุณคุณแชมโปที่ทิ้งโปเกมอนตัวนี้ให้เราดูแลต่อนะครับ อ่ะ เฮ้ย เข้า PC เลยจ้า อุ๊ย ได้อะไรมา อุ๊ย สเปลแท็ก ขอบคุณนะ บ๊ายบายครับ ขอให้ทุกคนสู่สุคตินะ คนในที่นี่ ในเรื่องน่ากลัวมาก โอเคครับ เราก็ได้ดูแลโปเกมอนตัวท้ายของคุณแชมโปมาแล้วนะทุกคน เพราะงั้นเราไปจับตัวต่อไปกันเลยดีกว่า ต่อไปเราก็เดินทางไปเมืองแห่งเสียงเพลงแล้วเนาะ นี่ไง ไฮเปอริออน ครับ อุ๊ย นี่มัน บ้านของคุณแดดดี้ ขึ้นไป อุ๊ย เขาทำอะไรกันอยู่น่ะ สวัสดีครับ บ้าเอ้ย ปัญหาแล้วสิ ดูเหมือนเทสเพลงเราเนี่ยจะตรงกันมากเลยนะ เราต้องมีบางคนที่ชอบเพลงแนวอื่นล่ะ แต่ว่าใครกันนะ เราไง เดฟปี้ ฉันหวังว่านายไม่ได้มาที่นี่เพราะว่าคำเชิญพิเศษหรอกนะ ใช่ไหม แต่ขอโทษนะ คือแบบ นี่ไม่ใช่เวลาที่ดีเลยล่ะ อ้าว จุด โอ้ใช่ ฉันเจอคนที่ฉันต้องการแล้ว ฮ่าฮ่า เดี๋ยวฉันบอกนะว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่พวก ฉันน่าทำเพลงใหม่ในบั้มขึ้นมาเว้ย แล้วมันโคตรสุดยอดเลย แต่ฉันรู้สึกบางอย่างมันขาดหายไปน่ะ แบบว่าเสียงที่ใสแจ๋วแบบในบีทของน้องชายฉันน่ะสุดยอดมากเลยนะ มันเหมือนกับทองในทุกวันนี้เลยแหละ เลอค่าอย่างเงี้ย อ๋อใช่ นายไม่เคยเจอนี่ เจ้าหุ่นใส่หน้ากากตัวนี้เป็นน้องชายของฉันเอง ชื่อเอส ฮ่าฮ่าฮ่ารู้จักจ้ะ <chuckles> รู้จักเธอจ้ะ <chuckles> อะฮะ บรูซ ยินดีที่รู้จัก <chuckles> แหม <chuckles> รู้สึกแปลกๆจังเลย เจ้าหนุ่มคนนั้นนี่นะ เยี่ยมยอด การแนะนำตัวเสร็จแล้ว เสร็จทุกอย่างแล้ว งั้นก็ตามนะอย่างที่ฉันบอกอะ ฉันต้องการเสียงใหม่สำหรับเพลง comeback ของฉันน่ะ ก็เลย ฉันกับพวกของฉันน่ะ จะจัดแสดงโชว์ความสามารถขึ้นมานะ เลิศ แต่ว่าการที่มีแบบผู้ตัดสิน2คนจากแก๊งเดียวกันเนี่ยมันดูตลกใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม เธอน่ะมาเป็นผู้ตัดสินคนที่3ได้ไหม ฉันว่าถ้ามีนายเนี่ยมันต้อง perfect แน่ๆเลยอะ คิดว่าไงล่ะ Yes bro โอ้ yeah นายเป็นคนช่วยชีวิตฉันเลยนะเนี่ย งั้นก็ไปกันเลย เป็นเลิศ มาครับ เราได้เป็นกรรมการในการจัดงานแข่งร้องเพลง talent show เทพทิต อ๋อ เป็นกรรมการ เป็นพิธีกร สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ ยินดีต้อนรับสู่โชว์ความสามารถมองหาดวงดาว ที่ถูกจัดตั้งโดยคุณแดดดี้ ฉันขอแนะนำกรรมการผู้มากความสามารถ เลิศ ส่งเสียงเชียร์ให้หุ่นเหล็กที่ไม่รู้มาจากไหน เงาอย่างกระจก ขอเสียงตบมือให้กรรมการเอสหน่อย <chuckles> ได้โปรดเรียกฉันว่านายพลเอสเถอะ กรรมการคนที่2ไม่ต้องแนะนำตัวหรอก แต่ว่าควรแนะนำเหมือนกัน คนจากออโรราที่พวกเราน่ะรู้จักแล้วก็รักมาตลอดหลายปี ผู้ชายที่ปีนขึ้นมาบนยอดสูงสุด ทำลาย record ไปหลายปี เสียงคำรามแห่งฟันทอง มิสเตอร์วันเล็กแดดดี้ เป็นซูเปอร์สตาร์เบอร์1ของไฮเปอริออนแล้วเอลดิว โอ้ใช่ ฉันพร้อมที่จะทุบแล้วแหละ แล้วกรรมการคนที่3ที่ถูกคัดเลือกโดยคุณเอสแล้วก็มิสเตอร์แดดดี้ที่มีความสามารถด้านการฟัง เทรนเนอร์ที่ทำให้หัวหน้ายิมสุดที่รักของเราชะงักได้ ได้โปรดขอเสียงต้อนรับให้เดฟปี้หน่อย เยี่ยมยอดผู้ชมทุกคน ถ้าไม่มีปัญหาอะไรแล้วเราก็ขอเริ่มการประกวดณบัดนี้ ได้โปรดขึ้นมาบนเวที คนนี้คือนาชมาจากภูมิภาคคันโต เสียงแหบๆของเขาสามารถผ่านออดิชั่นเข้ามาได้ เขาสามารถโน้มน้าวกรรมการของเราได้หรือไม่ คุณแดดดี้ได้โปรด ออกความเห็น เยี่ยมยอด เนช ไหนขอดูหน่อยว่าเสียงนายดีแค่ไหน ในท่ามกลางโปเกมอนต่อสู้ เอ้า เรากำลังตามหาคนที่สามารถ จัดการเสียงตัวเองได้ แม้ในตอนต่อสู้ใช่ไหมล่ะ เอส ใช่แล้ว ซานตาน่า เราไม่อยากเอาตัวเราเข้าไปยุ่งกับคนไม่มีความสามารถหรอกเนาะ นั่นแหละคือสาเหตุที่เดปปี้จอยเรา คือให้เราไปสู้ช่ำ โอ้ นายสามารถเอาชนะฉันที่ยิมได้ ทีนี้นายก็ต้องเป็นคนที่คอยจัดการเรื่อง โอเคค่ะ เคเลย เค เค เรามาฆ่าชัดๆ มาสู้กันพี่ ฉันต้องการให้กรรมการประทับใจ ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันจะไม่ยอมแพ้ มาเลยครับ มาเลยครับคุณเนช นี่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเหมือนกันคุณเนช ขอโทษนะ เฮ้ย ทำไมตัวสีฟ้า หืม สีแปลกๆ แล้วคุณคิดยังไงกับโชว์ของนัช คุณก่อนเลยเอส เขาปล่อยให้เขาโดนจัดการโดยเจ้าน่ะ หมายถึงเดปปี้นะ ในพริบตาเดียวเลย แต่เสียงเขาก็ไม่ได้แย่นะ แต่ว่าการ skill ต่อสู้เขาอาจจะน้อยไปหน่อย ถ้าฉันว่านะ อาจจะไม่ตัวใหญ่สำหรับฉันเลยแหละ กรรมการเอสบอกว่าไม่ แต่ว่าต้องขึ้นอยู่คุณแดดดี้ คุณแดดดี้ว่าไง น้องชายเอสอาจจะ น้องชายเอสฉันอาจจะรุนแรงไปหน่อยนะ แต่ฉันว่าฉันก็เห็นด้วยกับเขานะ ฉันรู้โปเกมอนธาตุเสียงมันสุดยอดเว้ย แต่ว่าแบบ แต่ถ้ามีธาตุอื่นด้วยน่าจะเท่กว่านี้นะ อาจจะไม่สำหรับฉันด้วยจ้ะ เสียใจด้วยนะ นาร์ทไม่ผ่าน แล้วเดปปี้ว่ายังไงล่ะ คิดว่าไม่จ้ะ ไม่ชอบ ดูเหมือนว่าเขาจะได้ไม่3ตัว โอเคคุณนัท คุณลงมาได้แล้วแหละ มาคนต่อไป ต่อไป คนคว้าดาวคนใหม่ เพลงแนวฮิปฮอป ขอยินดีต้อนรับคุณโฮเคโย ในเวทีตามหาดวงดาว กรรมการถึง turn ของคุณแล้ว เอาล่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะ เดปปี้ ขึ้นไปบนเวทีแล้วดูซิโฮเคโยทำอะไรให้เราได้บ้าง หมายถึงว่าแบบ มีดีอะไรบ้าง ฉันเขียนเพลงนี้ให้น้องชายฉันที่เวกัสซิตี้นะ หวังว่าเธอจะชอบนะ อุ๊ย เขาทำเพื่อน้องชายเลยอะ ในตัวอะไรอะ โอ้โห น่ากลัวมากเลยค่ะ แล้วฉันไม่ชอบโปเกมอนธาตุเสียงเลย กรรมการเดปปี้ก็ยังทำคะแนนต่อเนื่องจากการต่อสู้ วัด <chuckles> ตอนนี้นั่งลงได้แล้วแหละ ถึงเวลาโหวตแล้วครับ เยี่ยม งงมาก เอาเรามาฆ่าคนชัดๆ กรรมการคุณคิดยังไงกับโฮเคโย คราวนี้คุณแดดดี้เริ่มก่อน ฉันต้องบอกเลยนะความสามารถที่เราเห็นเนี่ยมันโคตรโลกเลยเว้ย เอาล่ะ ต้องเข้าเรื่องเลยเนาะ โฮเคโย สไตล์ของคุณเนี่ยมันเยี่ยมยอดมากเลยอะจากความสามารถที่แล้วน่ะ แต่ฉันต้องบอกเลยนะว่า choice การต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยมันเสี่ยงมากเลยรู้ใช่ไหม เอาทุกอย่างแบบบนไหล่ด้วยโปเกมอนตัวเดียวเนี่ยมันเป็นแย่มากๆเลยนะ มันต้องใช้ทีมเวิร์กสิ โดยเฉพาะในวงการนี้ นั่นแหละฉันเลยบอกว่าไม่ ขอโทษ เหมือนเคย คำของ Daddy นั้นช่างเลอค่า กับใครต้องการที่ต้องการเดินเข้ามาในวงการของเพลง เอาล่ะ มาฟังคำตัดสินของเอสกันเถอะ รอบนี้ฉันขอปฏิเสธกับคู่หูฉันนะ ฉันคิดว่าการต่อสู้มันไม่แฟร์ เพราะว่ากรรมการเดปปี้มีโปเกมอนมากกว่าเธอ ถ้าเกิดเขามีโปเกมอนเท่ากันน่ะ ผู้หญิงคนนี้คงตบเดปปี้ได้สบายๆแล้ว ฉันมั่นใจ ขอโทษนะครับ แต่ผมไม่สามารถตามความเห็นของคุณได้เลยนะ จุดๆ เอ้ย ช่างมันเถอะ มันคือไม่สำหรับฉันแล้วกัน มนุษย์คนที่สามารถแรปในเพลงของฉันได้ก็มีแค่ซันตาน่าคนเดียวเท่านั้น คนอื่นไม่ กรรมการเอสเนี่ยดูเหมือนว่าจะภูมิใจในศักยภาพของคุณแดดดี้มากเลยนะฮะ แย่หน่อยนะ ดูเหมือนว่าโฮเคโยเนี่ยจะไม่ได้ yes ของกรรมการด้วยซ้ำ เอาล่ะ เดปปี้ว่าไง โอ้ย ใจร้ายอ่ะ ให้ก็ได้ ให้ครับ จากการที่เขาชนะแต่เดปปี้ก็ยังตัดสินใจจะให้โอเคกับคุณโอเคโย โหวตนี้มันจะสร้างความไว้วางใจให้เธอ แล้วเธอกลายเป็นแบบมันสร้างชื่อเสียงให้กับอาชีพของเธอแน่นอน จริง โฮเคโยสู้ๆนะ ฉันเห็นศักยภาพในตัวเธอมาก โอเค ขอบคุณคุณโฮเคโยหน่อย เอาล่ะ คอนเชิญท่านต่อไปเลย เฮ้ย นี่มัน โอ้ เซอร์ไพรส์จังเลย ฉันเอง นักร้องที่เป็นที่ชื่นชอบของเมืองไฮเปอริออน เฟรดดี้ เออเลิศ ดูเหมือนว่าผู้ท้าชิงคนที่3จะเป็นดาวเด่นคุณเฟรดดี้นะ เป็นนักร้องนำของวง The Rock'n'Rolla ตอนที่ฉันตัดสินใจออกมาทำโซโล่นะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเลย เยี่ยม สิ่งที่ผมทำมาตลอดก็คือเปิดคอนเสิร์ตให้คุณซันตาน่า แต่คุณไม่เคยคิดจะทำเพลงกับผมเลย คุณจะเห็นเอง ผมทำให้คุณสนใจด้วยเสียงของผม แล้วผมจะดัง เลิศ เฟรดดี้ แต่ฉันไม่ชอบเลยนะที่เธอทิ้งพี่น้องในวงเธอน่ะรู้ไหม แต่ว่าเหมือนนายจะรู้จักฉันดีพอนะที่รู้ว่าสิ่งพวกนั้นมันทำให้ฉันน่ะไม่หักเหในการตัดสินใจเลย ในการคัดเลือกครั้งนี้ ผมจะโชว์ให้คุณเห็นเองด้วยโปเกมอน3ตัวนี้ของผม ความสามารถผมจะไม่สูญเปล่า ตอนนี้ผมไปอีกระดับหนึ่งแล้ว โอเคครับ เอาล่ะ ถึงเวลาแสดงแล้ว อ่ะ หน้าที่เราต่อมา อ๋อ ฉันมีบางอย่างที่จะพูดครั้งสุดท้ายนะเซบาสเตียน ฉันมั่นใจว่าเดปปี้จะใช้ทีมเวิร์กจัดการเขาได้นะ แน่นอนค่ะ พร้อมหรือยัง มาเลย มาสวัสดีกับเฟรดดี้คนใหม่ คนเก่าตุยไปแล้ว เลิศ มาเลยครับ เฟรดดี้คนใหม่ อีกครั้งหนึ่งกรรมการเดปปี้สร้างโชว์ด้วยความสามารถและเทียมทานของเขา จุดๆคิดมาตลอดว่าการทิ้งวงของพวกขี้แพ้นั้นทำให้ฉันอะไร้เทียมทาน อ้าวพี่คิดอย่างนี้เองเหรอ โอ๊ยตอนแรกฉันก็แบบคิดว่าแบบนางทิ้งวงเพื่อนนางอยากไปทำความฝันตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ไม่นางเห็นเพื่อนว่าเป็น loser แล้วนางก็ทิ้งอะโอ้โหแย่มาก no สำหรับฉันจ้ะ โอเค แรงมาก อัว เอาล่ะคุณ Daddy ว่าไงต้องยอมรับนะว่าฉันเชียร์เดปปี้รอบนี้นะเฟดดี้ฟังนะ ดนตรีอ่ะมันไม่ใช่เรื่องของการทำเงินหรอก มันเกี่ยวข้องกับความรู้สึกเมื่อนายทิ้งพี่น้องของนาย เพื่อไล่ตามความฝันความสำเร็จแต่นายก็อย่าลืมนะว่าดอกไม้มันไม่สามารถเบ่งบานได้ถ้าไม่มีราก เพราะงี้นายได้จัดการวง The Rock'n'Rolla ด้วยมือของนายเอง แล้วก็ อนาคตของนายในฐานะศิลปินแต่ตอนนี้ก็ยังไม่สายหรอกนะตอนนี้นะทิ้งความภาคภูมิใจนายไปซะแล้วกลับไปสร้างวงใหม่เถอะฉันได้มีคนมาทำคอนเสิร์ตเปิดโชว์ฉันสักที <laughs> Daddy มันสอนเก่งแต่มันแค่ต้องการคนไปเปิดโชว์มัน รู้ ไอ้หยา ธรรมดาที่ไหนอะแต่จริงๆสำหรับผมมองว่าถ้าคุณคิดจะไต่ขึ้นไปอะคุณไต่เถอะชีวิตตัวเองอะเนาะ อย่าให้ใครมาแบบมาชักจูงมาเป็น puppet อะให้แบบว่าเธอต้องทำวงนะเธอไปต่อไม่ได้นะชีวิตตัวเองจัดการเองเถอะ นี่มองว่าแบบ ฟังคำพูดอื่นไปก็เหมือนเดินตามคำพูดเขาอะ ก็เหมือนที่คุณ Daddy ทำอะเขาแค่ต้องการให้คนมาเปิดวงเขาอะเขาจะใครมาเปิดก็ได้แต่ถ้าแบบคนนี้เปิดมันเลิศกว่าไงเก็ตไหม มันก็ทรงเนี้ยเผลอๆออกไปทำความฝันตัวเองหรือออกไปทำแบบศิลปินเดี่ยวเองอาจจะเลิศกว่าด้วยซ้ำแค่แบบไม่ดูถูกคนอื่น หรือไม่แบบไปว่าคนอื่นว่า loser ก็พออะ ทุกคนเขามีความฝันตัวเองหมดอะไม่สำหรับฉันก็พอเข้าใจคุณ Daddy นะมุมมองเขาแต่แบบ มุมมองเราไม่ค่อยเหมือนกันโอ้คุณ Daddy คำพูดของคุณช่างล้ำค่าผมจะร้องแล้วร้องเลย แล้วคุณเอ็ดว่าไงฉันแค่คิดว่าอยากผู้ชายคนนี้ตบเดปปี้หมายถึง เอาอีกละ จุดๆไม่สำหรับฉันด้วย คนที่มันดังมาด้วยกันน่ะ มันต้องเชื่อมโยงกันแล้วก็ร่วมมือกันให้ถึงเป้าหมายตัวเองต่างหากรุนแรงแต่เต็มไปด้วยปรัชญาคำของคุณเอสของเรานั่นเอง แล้วเดปปี้ว่าไง ไม่ค่ะว่าคน loser ไม่น่ารักเลยเข้าใจเจตจำนงแต่ไม่ชอบคำพูดลาก่อน มีอะไรเก็บไว้นะคะ เรดดี้อยากพูดอะไรก่อนที่คุณจะไปไหม ใช่ฉันมีบางอย่างที่ฉันต้องพูด ฉันอยากขอบคุณพวกคุณมากเลยนะที่ทำให้ฉันเข้าใจว่าฉันต้องการ Rock'n'Rolla เหมือนที่เขาต้องการฉันฉันจะกลับมาตั้งวงใหม่ แล้วเราจะสร้าง เวทีที่สุดยอดที่สุดในโลก โอเคค่ะ ดูเหมือนเราได้เห็นเซอร์ไพรส์ที่สุดยอดมากเลยนะยังไงก็ตามอะมาต่อกันเถอะ โอเคหลังจากโชว์มากมายผ่านไป คนนี้ก็ไม่ได้อีกแล้วอะฉันเริ่มไม่เห็นภาพของดาวคนใหม่แล้วอะฉันรู้สึกแย่มากๆเลยพวก เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น โอ้พวกนั่นมันเสียงของนางฟ้ามาจากไหนกันนะ จากไหนอะ ฉันเจอแล้วเสียงที่ฉันตามหา เอส หลังจากที่นายมีหูที่ดีขนาดนี้นายบอกได้ไหมว่าเสียงนี้มันมาจากไหนอะ แน่นอนฉันทำได้บรอส สแกนเหรอเสียงมันมาจากชั้นดาดฟ้าของยิมน่ะซานตาน่า ฮะของยิมเนี่ยนะ มันอยู่แค่อยู่ด้านบนเองนะทุกคนขึ้นไปด้านบนกันเถอะ เออเยี่ยมใครอะ อะไรเนี่ยเสียงมาจากโปเกมอนอย่างนั้นเหรอ โอ้ <gasps> my god เมโลเอตา เอตา อ๋อมันหยุดร้องแล้วอะบางทีมันอาจขี้อายเกินไปนะอยู่ต่อหน้าพวกเราอะ จากฐานข้อมูลโปเกมอนเมโลเอต้าเป็นโปเกมอนที่ rare มากเลยนะอยากรู้จังเลยทำไมมันถึงอยู่บนดาดฟ้ากันนะ ดูเหมือนมันพึมพำอะไรสักอย่างอยู่นะขอฉันแปลแป๊บมันบอกว่ามันจะลองให้พวกเราถ้าพวกเราทำเวทีที่น่าจดจำให้กับมัน โชว์ที่น่าจดจำอย่างนั้นเหรอว้าฮ่าฮ่าดูเหมือนจะสับกันแล้วนะทีนี้คนเข้าแข่งก็กลายเป็นกรรมการแทนแล้วสิ จุดๆแล้วเราจะทำให้ นางฟ้าตัวนี้เนี่ย มันพอใจกับพวกเราได้ยังไงอะโอ้ใช่ ฉันคิดไอเดียดีๆออกแล้วเทรนเนอร์3คนเราเนี่ยทำให้ที่ลุกเป็นไฟกันเถอะ อุ๊ย เดปปี้รู้อะไรไหมการที่ฉันอยู่ด้านบนนี้กับนายน่ะทำให้ฉันเห็นภาพบางอย่างในอดีตเลยนะฉันเจอคู่หูสเลอพับที่นี่นี่อ๋อ ถึงเวลาที่ฉันต้องจ่ายคืนให้นายแล้วพวกถ้าเกิดนายอ่ะเอาชนะฉันได้ครั้งนี้แล้วก็ฉันจะให้เสียงที่ฉันตามหาแล้วก็ให้นายจับเมโลเอต้านะ เฮ้ย เลิศอ่ะคุณเสียสติไปแล้วเหรอซันตาน่าทั้งที่เราขึ้นมา1ก้าวแล้วนะที่เราตามหาเสียงที่สมบูรณ์แบบสำหรับเพลงของคุณน่ะแล้วคุณจะโยนทุกอย่างทิ้งให้เด็กคนนี้เนี่ยนะตอนนั้นเดปปี้ช่วยเหลือฉันในการช่วยผู้คนในเมืองนี้เลยนะ ฉันติดค้างเขานะเอสถ้าเกิดนายอยากได้โปเกมอนตอนนั้นก็สู้กับฉันสิมาเลยอ๋อโอเคอ๋อคือโอเค ถ้าอยากได้ก็มาช่วยอย่างเงี้ยอ๋อตะกี้ฉันพูดเด็กน่ารำคาญกับคนที่เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกอย่างนั้นเหรอ อืม <chuckles> มีพิรุธนะคะอย่ามีพิรุธสิ เดี๋ยวเขารู้หมดเอส <chuckles> เออ team up เวอร์ อืมเอาละ โอ๊ย จะตายหมดทีมแล้วค่ะ อย่างน้อยฮีลให้หน่อยได้ไหมคะ บ้าเอ๊ย ไอ้เจ้างั่งนี่มันแข็งแกร่งขึ้นทุกวันเลยอะ มันมีระบบอัปเดตอัตโนมัติหรือไงวะ <chuckles> โอ้ พวก ฉันแพ้แล้ว พวกตามสัญญาเลย ตามที่นายต้องการเลย ถึงเวลาฉันต้องชดใช้แล้ว เอาล่ะ จับ Meloetta ได้เลยจ้ะ งั้นฉันกลับไปที่สตูดิโอก่อนนะ เดฟปี้ฟังนะ ถ้านายได้ยินอัลบั้มใหม่ของฉันอะ จำไว้นะว่านายมีส่วนร่วมกับมันด้วย โอเคจ้า โอ้โฮ มุ่งสู่ดวงดาวนั่นคือชื่อที่ฉันเลือก เยี่ยม เอาล่ะ มาสู้กันจ้า โอ้โฮ เวล 70 น่ะ Dark Void ติดฝันร้ายไหมนะจ๊ะ แล้วก็ ต้าบอล โอ้โฮ ติดกับเขาเป็นด้วยเนาะ ว้าว <chuckles> แหม เมโลเอต้า เมโลดี้ของมันถูกร้องออกมาด้วยการใช้เสียงที่พิเศษ มันสามารถควบคุมจิตใจของผู้ที่จะฟังมันเข้าไปได้ ว้าว น่ากลัวนะเนี่ย ว้าว จับเมโลเอต้าได้แล้วค่ะ ไหนมาดูซิโปเกมอน2ตัวที่เราจับได้ใน EP นี้ ตึดึง Use Box อยู่ไหนนะ นี่ไงเมโลเอต้า ถืออะไรด้วยอะ ถือไอเทมอะไร Star Piece แล้วก็นี้ เดลวีซีด มิว ไม่ได้เปลี่ยนนี่เนาะ แล้วก็มาชาโด โอเคครับทุกคน โอเคครับทุกคน part นี้ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ไว้ถ้ามี part หน้าเดี๋ยวมาลงเพิ่มนะครับ แล้วก็เรากำลังจะเริ่มซีรีส์ใหม่กันแล้ว เพราะงั้นเราติดตามชมกันได้นะ บ๊ายบายครับ